มาย้อนดูกันดีกว่าครับว่าขุมพลังของกลุ่มโจรสลัดกองเรือหมวกฟางเนี่ยประกอบไปด้วยใครบ้าง โดยกองเรือโจรสลัดหมวกฟางนะครับจะประกอบไปด้วยกลุ่มโจรสลัด 7 กลุ่มครับที่สาบานจะรับใช้ภายใต้กลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง แต่ยังไงก็ตามนะครับพวกเขาเนี่ยถือวิสาสะในการสาบานร่วมกันเองครับพร้อมปฏิญาณว่าจะเป็นกองกำลังรบเป็นดาบเป็นโล่เป็นขาให้กับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง และจะทำตามบัญชาทุกอย่างที่ลูฟี่เนี่ยขอมา เรียกว่าลูฟี่เนี่ยไม่ได้ยินยอมหรือว่าตกลงด้วยเลยครับ พวกเขาทุกคนเนี่ยล้วนตกลงกันเอง มาดูที่หน่วยที่ 1 ครับนำโดยคาเวนดิสครับ นักดาบยอดฝีมือกัปตันแห่งกลุ่มโจรสลัด Beautiful Pirate เจ้าของค่าหัว 330 ล้านเบลี เขาคือผู้ถือครองดาบดูรันดอลครับหนึ่งในดาบที่ดีที่สุดในโลก และอีกหนึ่งความสามารถพิเศษของเขาก็คือ โลกหลับลึกครับ อีกหนึ่งบุคลิกในตัวที่ชื่อว่าฮาคุบะจะตื่นขึ้นมาหลังจากที่เขาหลับไป หน่วยที่ 2 ครับนำโดยบาโทโลมิโอ กัปตันแห่งกลุ่มโจรสลัดบาโทครับเจ้าของค่าหัว 200 ล้านเบลี ผู้มีพลังพิเศษบาลิบาลิหรือผลบาเลียครับทำให้เขาสามารถสร้างบาเลียที่ไม่มีวันถูกทำลายได้ หน่วยที่ 3 นะครับนำโดยไซครับหรือดอนไซผู้นำรุ่นที่ 13 แห่งกองเรือฮับโปนาวี เขาคือผู้ใช้วิชาคลื่นกระแทกสุดร้ายกาจครับที่ไม่ว่าผู้ใดจะใช้โล่อะไรก็ตามครับไม่สามารถป้องกันได้ และเป็นหลานแท้ๆของดอนชินเจียวครับอดีตโจรสลัดในตำนาน หน่วยที่ 4 ครับนำโดยฮิเดโอะนักสู้เผ่าแขนยาว แชมเปี้ยนศึกศิลปะการต่อสู้โลก นักมวยระดับ Triple X ครับ และเขาก็เป็นกัปตันกลุ่มโจรสลัดฮิเดโอะหน่วยที่ 5 ครับนำโดยลีโอครับ นักสู้ผู้กล้าหาญแห่งเผ่าภูตจิ๋วทอนตัตต้า เขาคือหัวหน้าของกลุ่มนักสู้ทอนตัตต้า ถึงแม้ตัวเขาจะเล็กนะครับ แต่ในศึกการต่อสู้เดดโรซาลีโอและเพื่อนๆครับได้แสดงให้เห็นว่าพวกเขานั้นกล้าหาญขนาดไหน เชื่อได้เลยว่าอนาคตภูตจิ๋วเหล่านี้ครับจะมีประโยชน์อย่างมหาศาลให้กับกลุ่มหมวกฟางแน่นอน หน่วยที่ 6 ครับนำโดยฮารุดินครับนักสู้เผ่าคนยักษ์จากเผ่าเอลบัฟกัปตันกลุ่มโจรสลัดนิวคนยักษ์ครับผู้ซึ่งเคยโดนลูฟี่อัดจนสลบภายในบัดเดียวมา แต่ถึงอย่างนั้นนะครับเขาเองก็แข็งแกร่งไม่ใช่ย่อยครับขณะที่ได้รับการคาดหวังว่าจะเป็นราชาของเผ่าคนยักษ์คนต่อไปเลยทีเดียว หน่วยสุดท้ายครับหน่วยที่ 7 ครับนำโดยโอลิมปัสครับผมผู้นำกองเรือยอตโตมาเรีย กองเรือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกครับมีเรือมากกว่า 55 ลำพร้อมกับลูกเรืออีก 4,300 คนครับถึงจะไม่ใช่สายต่อสู้ครับแต่ความโดดเด่นของโอลิมปัสคือความเชี่ยวชาญในการเดินทะเลและกลยุทธ์ต่อสู้ทางทะเลครับและนี่เป็นหน่วยทั้งหมดของกองทัพเรือโจรสลัดหมวกฟางครับถ้าในอนาคตเนี่ยเกิดการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่นะครับพวกเขาทุกคนในกลุ่มเนี่ยจะออกมาช่วยลูฟี่อย่างแน่นอน หลังดูกันจบแล้วนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าจำนวนคนดูทั้งหมดเนี่ยมีคนดูเพียงแค่ 0.3% เท่านั้นที่กดติดตามครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อยู่เนี่ยรบกวนกดติดตามให้หน่อยได้ไหมครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครับผมฝากหน่อยนะครับ